จะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้จะพาน้องกระปุกมาเล่นน้ำนะคะ วันนี้จะพาน้องกระปุก มาเล่นน้ำนะคะ อ่างน้ำใสมากเลยนะคะ นี่นะคะ มาดูน้ำ ใสสะอาดมากเลยนะคะ มาดูน้องกระปุกลงนะคะ จะเป็นสีจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะคะ จะเปลี่ยนสียังไงไม่รู้นะคะ มาดู อ้าว จะกินน้ำอ่างไหน จะกินน้ำอ่างไหนคะน้องวันดี โอ้ย มีสองอ่างนะคะโอ้ยเลือกเลยนะคะ จะเอาล้างอ่างไหนดีน้องวันดีคนสวย เอาอ่างไหนดีคะลูก เอาอ่างไหนดีคะ ว่าจะพานุเมงอาบด้วยนะคะ แต่นุเมง นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะนู่น นุเมงคนสวยนอนหลับนะคะ เลยพาแต่น้องวันดีคนสวยมาเล่นอ่างนะคะ ถูกใจนางมากเลยนะคะ เวลาพามาเล่นอ่างนี่นะคะ ยังกินน้ำอยู่นะคะ ทั้งกินน้ำทั้งกัดสายยางนะคะ ทั้งกินทั้งกัดสายนะคะ มีเป่า กินดูดน้ำทางปากนะแต่มือนะเป่าน้ำนะคะ แต่มือนะคะ เป่าน้ำ กัดสายยางทางปากนะคะ แต่มือนะคะ เป่า ใช้งวงเป่านะ อิ่มหรือยังลูก พี่ควานเอาสายออกมากัดขาดหมดแล้วนะคะ สายนะ ไหนดูผลงานสายยางหน่อย
ขาดอีกแล้วครับ
ขาดไหม <laughs> โอ้ยดูนะคะ
ขาดอีกแล้ว
เอาดำเลยดำเลยลูก ดำเลย ดูรถถังดำนะคะจุ่มได้แต่หัวนะ <laughs> ตูดชี้ฟ้านะคะ เมื่อกี้น้ำใส น้ำใสมากนะคะดูพี่วันดีลงนะคะ เปลี่ยนสีแล้ว
ตามที่พูดเลย
อุ้ยกั
ปะเลย ปะเร็ว
ดตรงอุ้ยกัด
ปะเร็ว
เล่นสายยางนะคะนี่ เล่นต่อลูกฉีด เสโกไอ เอาลูกเอาเต็มที่เลย ไม่รู้ไปโกรธใครมานะคะ โอ้มีดำน้ำด้วยนะคะ โชว์ท่าดำน้ำด้วยนะคะ น้องกระปุกโชว์ท่าดำน้ำนะคะ
เนี่ยพอดีเลยนะ ดีพอดี
เออ เออ เออ
เอาละเฮา
โอ้ เออมีหมุนตัวด้วยนะคะเออ เออ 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 ความสุขของน้องช้างสังเกตจากการเล่น การนอนการกินของนางค่ะเออโอ้กระเด็นกระโดน <laughs> อู้ เอาเลยลูกเอาเลย เออ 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 สุดยอดมากเลยนะคะน้องวันดีคนสวย เออ เอาเลยลูกเออ อ่ะเปลี่ยนมุมมาทางนี้นะคะเออ เออ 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 จ่ายหมดเลยนะคะน้ำเออ เออ สุดยอดมากเลยนะคะน้องวันดี เอาพลังมาจากไหนลูก เอาพลังมาจากไหนคะ พลังเยอะแยะมากมายเลยนะคะน้องวันดีคนสวยเวลาได้เล่นน้ำนะคะเออ แต่สุดยอดความทนทานของอ่างน้ำนะคะเออ เออ เออ เออเล่นแล้วไม่อยากจะขึ้นด้วยนะคะนี่ เล่นแล้วไม่อยากจะขึ้นด้วยนะคะ เออ เอาเต็มที่เลยลูกเอาเต็มที่เลย ดูพุงนางนะคะเออ ทั้งกินผลไม้อิ่มทั้งกินหญ้านะคะเออ ทั้งกินน้ำนะคะเออดูพุงน้องนะคะกลาง ออกข้างหมดแล้วนะคะนั่นออกข้างหมดแล้วนะคะน้องวันดี เออ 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 โอ้ โอ้ดูน้ำกระเด็นกระจายไปหมดเลยนะคะโอ้ ยอดมากเลยนะคะเออ เออ เออเออ เต้นด้วยเต้นด้วย นึกว่าจะเต้นใน อ่างเหรอคะเออ เออ ว่าจะพาไปเล่นน้ำชีนะคะแต่ควาน ไม่ครบนะคะควานไม่ครบ ควานไม่ครบก็เลย ไปเล่นไม่ได้นะคะ เออ <laughs> อุ้ยเนาะ น้องวันดีคนสวยเออ เออเออไม่รู้ไปโกรธใครมาหรือเปล่านะคะนี่เออ เอาเลยลูกน้องวันดีจะเอาอาบน้ำไหน อ่างไหนดี เออ เออเออเออ เออ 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 เล่นแล้วไม่อยากจะขึ้นนะคะนี่ เด็กน้อย ความสุขของเด็กหญิงวันดีนะคะ ความสุขของเด็กหญิงวันดีคนสวย อาบน้ำนะคะนี่ อุ้ยอ่างจะพังแล้วนะคะเป็นเลขอะไรแล้วนะคะนั่นโอ้ ทำไมไม่จุ่มตัวลงไปเลยลูกวันนั้นเห็นจุ่มแช่เลยนะคะอาบน้ำแร่ เหนื่อยยังคะพี่วันดียังนะคะหนูยังไม่เหนื่อยค่ะคุณแม่ค่ะยังไม่เหนื่อยนะคะ เออ เออ อืม เออ มีดำน้ำด้วยนะคะอุ้ยมีโอ้ยเอาตัวลงแล้วนะคะอุ้ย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  อุ้ย โอ้โอ้ เครื่องมาสิ ฮะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
เออ อุ้ยอุ้ยดูดูดูเต็มพอดีเลยนะคะ <laughs> ดูนะคะแม่แม่จ๋าดูนะคะอุ้ยดูอะไรนะคะเต็มอ่างพอดีเลยนะคะอุ้ยเนาะ อุ้ยสุดยอดนางมากนะคะเนี่ย เออ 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 เออเอาเลยลูก อะไรที่หนูสนุก มีความสุขหนูทำไปเลยนะคะ สุดยอดน้องวันดีคนสวย เหนื่อยยังคะ ได้ยินเสียงน้องหมานะคะ ได้เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องหมาเหมือนจะหูกลางนะคะเมื่อกี้ ได้ยินเสียงน้องหมากัดกันเหมือนจะหูกลางนะคะ หนูยังไม่ยอมนะคะ ไม่สะใจหนูนะคะ น้ำกระเด็นกระจายหมดแล้วนุ่มเมงวันดีเอ้ยเนี่ย อู้อู้อู้ดูไปนั่งทับถังนะคะอู้ เอ้ยเนาะ เต็มพอดีเลยนะคะแม่แม่จ๋าเต็มพอดีเลยนะคะโอ้ยดูนะคะดูอะไรนะคะโอ้ยดูนะคะ โอ้ยมีเอางวง ใบกล้วยอีกนะคะนั่นอ้าวพอหรือยังลูกมาขึ้นมากินข้างบนนี้แล้วเร็วเร็ว เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยหรือยังลูกพอยัง ดูเสียงนะคะเอ้ยดัง พอยังคะ มามามาขึ้นมากินหญ้าเลย มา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  พอยัง ยังไม่ยอมนะคะ ยังไม่ยอมอีกนะคะ พอยังน้องวันดี
เหนื่อยหรือยัง
มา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 
เหนื่อยอะไรเยอะ
มามามา
มาเรื่อยๆเยอะ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ <laughs> ไม่ยอมนะคะไม่ยอม พี่ควานเรียกก็ไม่ยอมขึ้นนะคะ พี่ควานเรียกก็ไม่ยอมขึ้นมานะคะ มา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  มามามาเลย โอ้
เปียกพอดีเลยว่ะ
โอ้พอดีเต็มเลยนะคะเนี่ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ตังก็ยุ่ง
โอ้ โอ้โอ้โอ้มีตีลังกาหรือเปล่าคะนี่โอ้ โอ้ โอ้ ตีลังกาหรือเปล่านี่โอ้สุดยอดถังนะคะ สุดยอดถังเลยนะคะนี่ โอ้ยเนาะโอ้ยดูอะไรนะไปแช่ในอ่างนะคะแม่แม่จ๋า ดูอะไรนะคะไปแช่ในอ่างนะคะลูกสาวใครคะเนี่ยอุ้ยดูทำนะคะ ดูนางทำนะคะอุ้ยลูกสาวใครกันเนี่ยอุ้ยดูทำนะคะนี่เอ้ยเนาะ อุ้ยดูนะคะ กระปุกออมสินน้อยทำอะไรคะนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดูไปนั่งในอ่างก็มีนะคะ อุ้ยดูไปนั่งในอ่างก็มีนะคะแม่แม่จ๋า อุ้ย ความน่ารักของเด็กหญิงวันดีคนสวยนะคะอุ้ยดูนะคะ อุ้ยเนี่ยอุ้ย ถ่ายไม่ทันเลยนะคะเมื่อกี้ พอยังลูก งานไปทำอะไรต้นมะขาม เออ มามามา
เวลาเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเหนื่อยแล้วเยอะ
เยอะเยอะเหนื่อยแล้วนะคะเออเออ
เยอะเยอะ
เออ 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 มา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 
มาแล้วมา
เออ
นี่ร้อนมาแล้วมา
เออ
เยอะเยอะ มาเร็วๆมาเร็วๆมาแล้วมา
กวาดไปต่อเลย
ขอเดินมา เยอะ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 
ปลาน้ำหมดแล้วนะเล่นเล่น
เยอะ
เล่นจนน้ำหมดแล้วนะคะนั่น
เวลาเยอะมาแล้วมา
ดูสภาพน้ำเปลี่ยนสีนะคะ น้ำเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
เยอะ
เป็นน้ำอะไรเลย ตอนก่อนลงนะคะ
มา
ขาวสดใส <laughs> ดูไม่อยากจะขึ้นนะคะนี่
โอ้ยไม่ยอมอยากเล่นอีก
ไม่ยอม พอแล้วแล้ว
มาแล้วมาถอย ถอยมาแล้วมา
จะยอมไหมคะนั่นจะยอมไหมคะ
มา
พอแล้วมืดแล้วเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่สบายน้องวันดีคนสวย
เยอะ
พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว
มาแล้วมา
พอแล้วลูกพอแล้ว คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
บายบายก่อน
bye bye ก่อน bye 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 bye
บนสูง
bye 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 bye
สูงบนสูง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องน้องวันดี น้องสุพรรษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ